ชมรมผู้สูงอายุตำบลวังน้ำคูได้จัดตั้งขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ภายใต้การสนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐ และความร่วมมือจากกลุ่มแกนนำผู้สูงอายุทั้ง 8 หมู่บ้าน รวมตัวผู้สูงอายุตำบลวังน้ำคูอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป กิจกรรมของกลุ่มมีความหลากหลาย แต่ที่น่าสนใจเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยคุ้นหูนัก นั่นคือวูดบอลนั่นเองค่ะ
ที่มาของกีฬาวู้ดบอลเนี่ยเราก็ได้จากการส่งเสริมของชมรมผู้สูงอายุจังหวัดพิษณุโลกนำวิทยากรจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาบรรยาย แล้วก็มาเล่น ให้เราดู แล้วก็ มันเป็นการเล่นโดยการปฏิบัติจริงนะครับ พวกเราก็ติดใจนะครับ แล้วก็เราก็ทราบประวัติว่ากีฬาวู้ดบอลเนี่ย มาจากประเทศไต้หวันเข้ามาครั้งแรกคือที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ขยายมาตามจังหวัดต่างๆ นักกีฬาของเรามีความสนใจสูง ขยันซ้อม ต้องการจะออกกำลังกายอ่ะมันสนุกเพลิดเพลินนะครับ จากจุดนี้แหละทำให้พวกเราเล่นกันบ่อย แล้วก็เกิดทักษะ เกิดติดใจ เกิดความชำนาญ
วูดบอลเป็นที่นิยมสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากเป็นกีฬาที่เล่นง่าย ไม่ต้องออกแรงมาก อีกทั้งยังเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว ผู้เล่นจะต้องมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจเป็นอย่างมาก จึงจะสามารถเล่นได้ชนะเลิศ อุปกรณ์การเล่นประกอบไปด้วย ลูกบอลที่ทำจากไม้ ไม้ตีที่ทำจากไม้ และประตูหรือจุดเป้าหมายที่ทำจากไม้ ลักษณะการเล่นจะเหมือนการเล่นกอล์ฟ โดยที่ผู้เล่นจะต้องตีลูกไม้ให้เข้าจุดที่กำหนดไว้ ส่วนสนามมีหลายรูปแบบอย่างเช่นวันนี้มี 3 สนาม เป็นรูปตัว I ตัว L และตัว Z
สนามนี่มันมีตั้งแต่ 6 สนาม 12 สนาม ถ้าเล่นในระดับประเทศแล้วเล่นถึง 24 สนาม ก็แบ่งออกเป็นกลุ่ม ก็เรียกว่าเป็นก๊วน ก๊วนละ 5 คนถึง 6 คน แล้วระหว่างที่เราแข่งเป็นก๊วนเป็นกลุ่มเนี่ย เราก็เป็นการแข่งประเภทบุคคลไปในตัว นี่คะแนนใครได้ต่ำสุดก็คือเป็นผู้เก่งนะ เป็นผู้ชนะ ถ้าได้คะแนนสูงๆเนี่ยแสดงว่าตีหลายครั้ง นะครับ ก็จะเป็นผู้แพ้
ขอจำรัดก่อนคือยุกยิก จำรัด
จำรัดครั้งที่ 4
ไม่มาก่อนเหรอ ไม่มาร์กอะนี่
ไม่มาก่อนหน่อยเดียวหลับนะ
ปัง เดี๋ยวหลักมันเป็นเรื่อง
จำรัดจบ 5
การเล่นกีฬาวู้ดบอลนี้ทำให้ร่างกายแข็งแรง เมื่อก่อนนี้นะฮะเมื่อยปวดหมดทั้งตัวนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้นี่เราเล่นกีฬาวู้ดบอลรู้สึกสนุก แล้วก็ ร่างกายแข็งแรงดีมากครับ
เรามีสนามของเราอยู่แล้วก็ ออกกำลังเมื่อไหร่ก็ได้ เล่นกลางวันก็ได้ เราก็มาเล่นแล้วอะไรแล้วทดลองแล้ว มันก็ดีอะปวดแข้งปวดขาหรืออะไรหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่ค่อยมี
เวลาเราลงสนามพอเข้าตีเนี่ยมันจะมีความสนุกในใจอ่ะอย่างบอกไม่ถูก แล้วมันจะมีเพื่อนมีฝูงสามารถเวลาเจอกันจับมือทักทายหรือกินอาหารร่วมกัน
การเล่นเนี่ยเราก็พยายามจะส่งเสริมนะครับ ก็ขยายไปตามเครือข่ายต่างๆ ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับตำบลวังน้ำคูเนี่ย เราก็สาธิตแล้วก็เล่นให้เขาดู เมื่อเขาสนใจแล้วเขาก็สั่งอุปกรณ์จากเรา เราก็แต่งตั้งวิทยากร ไปเล่นไปสอนให้ถึงตำบลเครือข่ายเลย ผลพลอยได้นอกจากเราจะได้ความแข็งแรงร่างกายแข็งแรงแล้วเรายังได้ในเรื่องของเพื่อนฝูงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มันเล่นแล้วมันเพลิดเพลินละแข็งแรง นะครับก็ต่ออายุได้เลยอายุยืน
จากความสนใจนำมาสู่การลงสนามวู้ดบอลจึงกลายเป็นกิจวัตรยามเย็นของผู้เฒ่าผู้แก่ในตำบลมาอย่างต่อเนื่อง และยังได้รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ทั้งระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลต่างๆ หลายรายการ วู้ดบอลเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย เป็นกีฬานันทนาการที่สร้างความสัมพันธ์ของคนในชุมชนได้อย่างดีทีเดียวค่ะ และที่สนามกีฬาวู้ดบอลแห่งนี้ เป็นสนามกีฬาที่มีแต่รอยยิ้ม นี่แหละค่ะ เคล็ดลับ บานไม่รู้โรยของผู้สูงอายุตำบลวังน้ำคูพันนีชัยประเสริฐ รายงานจากตำบลวังน้ำคูอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ